สวัสดีครับทุกท่าน อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ได้นำมีดหมอหลวงพ่อเดิมเป็นมีดควาญช้าง แล้วก็พระรูปหล่อหลวงพ่อเดิม กุวัดพนมรอกมาให้ทุกท่านที่รักและศรัทธาในวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวขอเริ่มจากมีดควาญช้างก่อนนะครับ มีดควาญช้างหลวงพ่อเดิมเล่มนี้เป็นมีดด้ามงาฝักไม้ เป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิม อายุก็100 กว่าปีแล้วนะครับ เป็นมีดที่สั่งทำขึ้นพิเศษให้กับ ตระกูลหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ขออนุญาต ไม่เอ่ยชื่อนะครับ แต่เอาเป็นว่าเป็นตระกูลที่ยิ่งใหญ่มากๆเลย เป็นตระกูลที่ ใหญ่โตนะครับ แล้วก็ร่ำรวยมากด้วยที่จังหวัดนครสวรรค์ ความยาวจะอยู่ที่ 18 นิ้ว เฉพาะใบ 11 นิ้วนะครับ เป็นด้ามงา ฝักไม้ ความยาวประมาณนี้เขาจะเรียกว่ามีดควาญช้างนะครับ ทุกท่านสังเกตที่ด้ามงานะครับว่า งามีลักษณะ เก่าๆเดิมๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งงาใหญ่มากๆ งานี่ ใหญ่เท่าแขนเลยนะครับ ขนาดใหญ่มากเลย เล่มนี้นะครับ แค่งาก็คุ้มแล้วนะครับ งาช้าง งาเก่าๆต้องมีลักษณะแบบนี้นะครับ ทุกท่าน จะมีรอยแตกลายงา จะมีสีของงาที่เป็นธรรมชาตินะครับ ทุกท่านลองสังเกตดูนะครับ มีด เล่มนี้นะครับ ใหญ่ สมบูรณ์แล้วก็มีน้ำหนักที่ดีนะครับ เดี๋ยวมาชมด้านในกันนะครับ กั่นเขานะครับจะทำจากสแตนเลส สวยงามมากเลยครับ รวมถึงบริเวณด้ามด้วย แล้วก็เหมือนจะมีรอยจานของหลวงพ่อเดิมด้วยนะครับ ตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นชัดกันไหมนะครับ เป็นเหมือนรอยจานด้วยลายมือนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเส้นเงินที่รัดฝักไว้นะครับ มีดเล่มนี้นะครับ สวยงามมาก เป็นมีดยุคต้นๆ แล้วก็เป็นมีดที่ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างโชกโชน เพราะฉะนั้น ลวดลายต่างๆ แล้วก็ใบมีดนะครับ ก็ย่อมมีร่องรอย ให้เห็นเป็นปกตินะครับ อย่างมีดเล่มนี้ลายเริ่มหายไปแล้วครับ เพราะว่า เป็นมีดที่ผ่านการใช้งานมาอย่างยาวนานนะครับ ลักษณะใบมีดนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยครับ แต่ว่าเหล็กก็ยังเป็นเหล็กที่ดีนะครับ เป็นเหล็กสีดำสวยงาม เหมือนเป็นเหล็กอาถรรพ์นะครับ เพราะว่าเป็นมีดที่สั่งทำขึ้นพิเศษด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องพุทธคุณ เอ่ยแล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์เอ่ยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ศักดิ์สิทธิ์เน้นๆ พุทธคุณดีล้นเหลือนะครับ ใบมีดใหญ่นะครับ ด้ามก็เป็นงาช้างทั้งกิ่งเลย สวยงามมากครับ เล่มนี้สวยงามคุ้มค่า ใครชอบใครศรัทธาวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับ เล่มนี้ พลาดไม่ได้เลยครับ น่าเก็บน่าสะสมอย่างยิ่ง ความใหญ่ความยาวนะครับ อาจจะ พกพาไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็สามารถนำไปไว้บนหิ้งหรือนำไปไว้ในห้องพระก็ได้นะครับ สวยงามมากๆ ด้ามจับที่เป็นงาทั้งเล่มแบบนี้ครับ หายากมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้นะครับ แต่อันนี้มาเป็นงาเลยคือสมบูรณ์สวยงามมากๆนะครับ อยากให้ทุกท่านได้มารับชมตัวจริงนะครับ เพราะว่า ถ่ายในมือถือครับ ถ่ายยังไงก็ไม่สวย ถ่ายยังไงก็ ไม่สวยสู้ของจริงนะครับ อยากให้มาชมด้วยตานะครับ และทุกท่านจะตัดสินใจได้ง่ายมาก นี่ก็เป็นร่องรอยของมีดยุคต้นนะครับ เป็นลายโบราณนะครับ สวยงามเข้มขลัง มีดเล่มนี้หายครับ ไม่ได้ได้มาง่ายๆนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีที่มาที่ไป หากท่านศรัทธานะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมก็โทรมาหากันได้นะครับ มีให้เลือกหลายราคานะครับ มีดด้ามนี้ก็จะรีวิวประมาณนี้นะครับ จะถ่ายค่อนข้างยากนะครับ เนื่องด้วยถ่ายคนเดียวแล้วก็ มีดมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่และยาวนะครับ ใครชอบใครสนใจโทรมาได้ที่เบอร์ 098-116-5214 และเบอร์ไลน์นะครับ เป็นเบอร์สำรองก็คือ 064-721-0959 นะครับ ชอบก็โทรมาหากันได้นะครับ ต่อไปจะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิม กุวัดพนมรอกนะครับ องค์นี้ผมคัดสวยพิเศษให้กับทุกท่านนะครับ ใครที่ชอบพระจมูกสวยๆ หน้าสวยๆ ตาชัดๆนะครับ ยิ่งองค์นี้นะครับเป็นฐานสูงหน้าไทยจมูกชมพู่นะครับ และเป็นจมูกชมพู่ที่กลมและใหญ่เลยครับ เป็นจมูกที่ใหญ่และสวยงามมากๆเลย ท่านใดชอบสนใจนะครับ ติดต่อมาที่เบอร์ 098 116 5214 นะครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมครับผม ยินดีบริการทุกท่านครับ องค์นี้สวยมากนะครับ และเนื้อมีประกายทองแทรกเต็มไปหมดเลย แสดงว่าองค์นี้ต้องมีทองคำผสมอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ถ้าท่านใดชอบสนใจนะครับ อย่าลืมโทรมาหากันได้นะครับ องค์นี้สวยงามมากๆครับ ดูจมูกกันนะครับ จมูกใหญ่มากนะครับ จมูกใหญ่ๆกลมๆเป็นเกรดสวยเกรดคัดพิเศษนะครับทุกคน หากชอบสนใจนะครับ ก็อย่าลืมโทรมาหากันนะครับ ไลน์มาถามกันก็ได้นะครับ จะไม่ตอบราคาใต้คอมเมนต์นะครับ โทรมาหรือไลน์มาจะสะดวกกว่าครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนกันเรื่อยมานะครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมและทีมงาน ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจมาณที่นี้นะครับ ขอบพระคุณทุกความเมตตาที่ทุกท่านมีให้มาเสมอนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทุกท่านขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ ทุกท่าน สวัสดีครับ